มาแล้วเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่ง แฟนๆ ได้เฮ สาม ตัวเต็มๆ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม แม่น้ำหนึ่งได้ไลฟ์สดในเพจของตัวเอง หลังจากก่อนหน้านี้ แม่น้ำหนึ่งได้โพสต์โชว์รูปธูปในเพจของตัวเอง แต่ยังไม่ได้จุด ก่อนจะโพสต์อีกว่า จงอย่าเชื่อแนวทางปลอมนะคะ หนูให้แค่ ห้าสองสี่ ตัวเดียวนะคะ ไม่มีเลขอื่น มะรืนจะปล่อยตัวเน้นๆนะคะ โดยแฟนๆ ต่างเข้ามาตั้งตารอคอยเลขธูปปู่ของแม่น้ำหนึ่ง และแม่น้ำหนึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ในบางช่วงก็ได้โชว์เลขธูปปู่ที่จุดไว้ ซึ่งถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ โดยให้เลข สาม ตัวได้แก่หมายเลข ห้าสองสี่ นอกจากนี้ยังได้พูดถึงราคาลอตเตอรี่ที่รัฐบาลบอกว่าตรวจแล้วไม่เจอขายเกินราคา แปดสิบ บาท ซึ่งแม่น้ำหนึ่งระบุว่าตั้งแต่ซื้อลอตเตอรี่มายังไม่เคยซื้อใบละ แปดสิบ บาทเลย นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้อธิบายถึงเหตุผลที่ไม่หยุดจุดธูป โดยบอกว่าหยุดไม่ได้จะจุดต่อไป เพราะมีคนคอยตามดูเลขธูปอยู่ จะให้หยุดก็คงไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด